วันนี้มารอตั๊กแตนเยอะมากเลยเสียงอยู่ไหนเสียง เสียงอยู่ไหนเสียง
โอ้โห หาเสียงเป็นสสเลยครับ
ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณธงชัยมั่งคงนะคะแล้วก็คุณจอมพงศ์นะคะชูทัพทีมประธานจัดงานในวันนี้นะคะแล้วก็ขาดไม่ได้ขอบคุณคุณปราโมทชูทัพทีมนะคะที่เป็นประธานอุปถัมภ์ในวันนี้เสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ครับ
ต้องตบนายงนั้นมาปุ๊บ
คณะกรรมการทุกๆท่านด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณพี่พัฒน์พี่พึ่งด้วยนะคะโอ้โห รอนานไหม รอนานไหม
แฟนคลับเยอะ
ก็มัวแต่เต้นกันมาแต่ มันก็ยังไม่ได้รับสักทีไงนึกออกไหมถ้าเกิดเต้นไปรับไปมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็นประมาณนี้นึกออกไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องหยุดร้องก่อน ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะจ๋า ขอบคุณค่ะโอ๊ยป้ารอนานมากเลย
ป้ารอนาน
จ๋า โอ้โหเด้งหน้าเด้งหลังกระดึบกระดึบรอนานมาก โอ้ยรอให้ติ๊บกันนานนี่น่ารักมากๆเลยโทษนะคะทุกคนคะโทษนะคะฟังหนูสักนิดนึงนะ กรุณาตั้งใจฟังสักนิดนึงนะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่ดีนะคะ
โอ้โห ผมก็นึกว่าจะให้ฟังอะไรครับหัวหน้า
แกอุตส่าห์บอกว่าตั้งใจมากนี่รอนานมากเลยนะเนี่ย
ครับ ครับ บางคนมารอตั้งแต่5
รอ
โมงเย็นนะครับ
โห
มาปูเสื่อรอเลยครับ
จริงเหรอคะ
ผมก็ประกาศบอกระวังเสื่อหายนะครับ
<laughs> โอ้ จ้าขอบคุณมากเลยโคราชบ้านเองนี่ทางนี้เนาะ ขอบคุณมากเลยนะคะจ้าจ้าจ้าโอ้ยเนาะ น่ารักจริงๆเนาะ ขอบคุณมากๆเลยเด้อขอบคุณสำหรับดอกไม้เงินรางวัลน้ำใจนะคะพยายามเดินให้รับให้ทั่วถึงเลยนะคะขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> เป็นไงคะ ตั๊กแตนตัวจริงสวยไหม น่ารักอ่ะ ไปยัก ขอบคุณนะอะไรนะ อุ๊ยพูดดีรู้สึกว่าสวยขึ้นพนา สวยต้องขึ้นสิเนาะไม่ใช่สวยลงใช่ไหม จ้ะขอบคุณมากเลยนะคะอ่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ อ่ะ ขออนุญาตนะคะ จ๋าโอ้ยเนาะมาสิมาโตหัวกับมั่มซักไปพุ่นบอกเอ่ยอ้าวขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะกำลังใจจากแฟนๆทุกๆคนโอ้โหยังไม่หมดอีกฝั่งนี้ เดี๋ยวขออนุญาตทักทายนิดนึงนิดนึงนิดนึง จ๋า ทางนี้ทางนี้ มาอะไรนะโอ้โห
อ๋อ เสื่อผืนหมอนใบ
ขอบคุณมา ขอบคุณจริงๆเนี่ยได้ของมาเนี่ย เราภาคภูมิใจมากทุกเวที
ครับ
เวทีเนี้ยภาคภูมิใจมากกว่าทุกๆเวทีอีก คนเราเกิดมาแต่ตัวดูที่แฟนเพลงรักขนาดไหนให้เสื่อผืนหมอนใบ
โอ้โห แฟนเพลงบอกว่าพักผ่อนบ้างนะครับ
อุ๊ย ยังไม่หมดเหรอคะหมอนเนี่ย
โอ้มีหมอน
โอ้โห
พัดลมมีไหมครับ
ชอบ หนูว่าชอบมากเลยให้อะไรที่เป็นแบบนี้มันใช้ได้จริงอะชอบ อุ๊ย
โอ้
มาม่ามาม่า
อ๋อ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
นี่นะ
ครับ
คนอื่นนะเขาได้พวงมาลัยที่เป็นปีกนกปีกหงส์ที่แบบเป็นทำจากสตางค์ใช่ไหม
ครับ ครับกินไม่ได้ครับ
เป็นปีกใหญ่ๆเป็นแบบใหญ่ๆอย่างนี้เลย
ครับหัวหน้า ครับ
แล้วดูเราดิ
กินได้ครับ แต่ต้มยังไงก็ไม่เหมือนภาพหน้าซองนะครับ มีมุ้งตากปลาแห้งด้วยครับ
ลูกตากปลาเค็ม
โอ้
นี่ไม่ได้อะไรเลยนะที่เห็นแบบนี้ชอบ